สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นเพียงในไข่ฟองเดียว นี่อุปกรณ์ก็มีแน่นอนเลยก็ต้องมีไข่ ไข่ไก่ ถุงน่อง
ถุงน่องของคุณแม่ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ <chuckles>
กรรไกร
กรรไกรค่ะ
สกอตเทป
สก๊อตเทปค่ะ
ครับ
เราต้องทำยังไงคะ ตับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเอาไข่มาพันกับสกอตเทปอันนี้ ครับพันไปหลายๆรอบครับ เพื่อกันมันแตกอ่าขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะต้องเอาไข่สอดเข้าไปในนี้ สอดเข้าไปพอประมาณนะครับ อ่าประมาณนี้นี่ แล้วเราก็พันเชือกครับหมุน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  นี่แล้วเรามันก็จะได้ประมาณนี้นี่ เสร็จแล้วก็ พันด้านนี้ครับ นี่ พัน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  ปุ๊บ อ่า แป๊บหนึ่ง ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องหมุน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  หมุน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 
หมุนเข้าไป
หมุนไปเรื่อยๆนะครับประมาณสามสิบนาที
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็ จะกลายเป็นไข่ นี่นะครับ หมุนใกล้จะครบสามสิบนาทีแล้วครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปต้มกันนะครับเนี่ยหมุนอย่างนี้เนี่ยหมุนหมุน
หมุนจนเป็นโยโย่ได้เลยค่ะ
พอแล้ว บายนี่นะครับ หลังจากที่เราไปปั่นมาสามสิบนาที และผลที่ได้คือ
ก็คือค่ะ
ปั่นไปเลย ว้าวมันไข่ตุ๋นเลย
เต้าหู้ไข่
ใช่เหรอเต้าหู้ไข่ นี่ฮะ เมื่อเทียบกับธรรมดาแล้วมันก็จะไม่ใช่เลย อืม ไงล่ะอืม อืม
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
รสชาติเหมือนไข่ตุ๋นเลย
แต่มันไม่มีรสชาติใช่ไหมลูก จืด
จืดฮะ คุณแม่ลองฮะ อ้าม นี่
อืม ใช่ค่ะ เหมือนไข่ตุ๋นน่ะ
ไข่ตุ๋นอร่อย
หยอดแม็กกี้หน่อยนะ อื้อฮือ สุดยอดเลย เด็กๆปิดเทอมลองหาอะไรทำกันดูนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย